เขาบอกว่าหำขนุนเนี่ยมันเป็น ดอกตัวผู้ใช่ไหมที่มันจะไม่โตแล้ว ซึ่งเรากินได้ทุกคน เพราะว่าไม่กินมันก็ไม่โตอยู่ดี มันก็ร่วงทิ้งนะคะ เดี๋ยวนี้แต๊กจะมาลองหันหันหัน หำขนุนอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ได้มาแบบ <laughs> มันเป็นแฝดกันเหรอทุกคน มันติดกันแนวนี่ไหม คือรอบที่แล้วทุกคนบอกว่าแต๊กกินตอนที่มันเน่าใช่ไหม นี่ลูกนี้น่าจะเน่านะคะ มันนิ่มๆแล้วอะ เออ อ่า ยังมีความกรอบ อืม กรอบ ตรงข้างๆก็ใกล้จะเน่าแล้วเหมือนกันเนี่ย ฝาดๆทุกคน อืม กินกับเมี่ยงข่าเลิศเลย เอาจริงรสชาติคล้ายมะเดื่อ มะเดื่อฝาดๆอ่ะ อืม อร่อย อร่อย กินกับเมี่ยงข่าทุกคน อืม